ข้านี่มัน
คุณพิทุรสเป็นยังไงบ้างคะด็อกเตอร์
ติดต่อแจ็คกับคุณหนูไลลาเดี๋ยวนี้เลย
ได้ค่ะ
ด็อกเตอร์คะ เกิดอะไรขึ้น แล้วท่านแม่เป็นไงเหรอคะ
ร่างกายคุณพินทุรสเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างครับ
เกิดการเปลี่ยนแปลงไงอะครับ ก็ดูปกติดีนะครับ
คุณพินทุรสครับช่วยเอามือออกมาให้คุณแจ็คกับหนูไลลาดูหน่อยครับ
ท่านแม่เป็นอะไรคะ เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นตอนไหน ทำไมไม่บอกไลลาคะ
แม่ก็เพิ่งสังเกตเห็นจ้ะ
ด็อกเตอร์ครับ เกิดอะไรขึ้นกับน้าพิโรธกันแน่ครับ
คือเท่าที่ตรวจดูโดยละเอียดเนี่ยครับผมก็ไม่ทราบว่าโรคยักษ์เนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไร แต่ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือร่างกายคุณพินทุรส กำลังจะค่อยๆสลายครับ
สลาย
สลาย
ไม่ได้สลายแบบกล้ามเนื้อสลายนะครับ แต่สลายแบบ คุณพินทุรส ไม่เคยมีอยู่มาก่อนเลย
อาจจะเป็นระยะสุดท้าย ก่อนที่คุณพินทุรสจะ
ด็อกเตอร์คะ เราเหลือเวลารักษาท่านแม่อีกนานเท่าไหร่คะ
คงไม่เกิน1 เดือนครับหนูไลลา
ท่านแม่ ท่านแม่
ไลลา แจ็ค แม่ไม่อยาก ทำให้ใครเดือดร้อนอีกแล้ว
ท่านแม่อย่าพูดแบบนั้นสิคะ ไข่มังกรกำลังจะฟักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้น้ำตามังกรมารักษาท่านแม่แล้ว ท่านแม่อดทนอีกนิดนึงนะคะ
แต่ว่าแม่
ท่านแม่เคยสอนไลลา ให้มีหัวใจราชินี ที่พร้อมจะดูแลประชาชนทุกคน เพราะฉะนั้น ไลลา ก็ต้องดูแล ปกป้องท่านแม่ให้ได้ก่อน ที่จะไปปกป้องคนอื่นไม่ใช่หรอคะ
ลูกแม่
ท่านแม่อย่าพูดเหมือนว่า ท่านแม่ไม่อยากอยู่กับไลลาแล้วสิคะ เพราะไลลา ยังอยากอยู่กับท่านแม่ไปนานๆเลยนะคะ
นาพินทุรสไม่ต้องคิดมากนะครับ ที่พวกเราทุกคนพยายามหาทางช่วยเหลือนาพินทุรส พวกเราทุกคนเต็มใจช่วยครับ แม่ผมเคยบอกเอาไว้ว่า ไม่ว่ายังไง ครอบครัวก็จะไม่ทิ้งกันครับ ทาวิน ส่งไข่มังกรมา
พี่แจ็คจะทำอะไรคะ
พี่จะให้กายใช้พลังจากลูกแก้วแห่งปราชญ์เพื่อดูอนาคต เราจะได้รู้ว่าไข่มังกรฟักเมื่อไหร่ เราจะได้วางแผนกันถูก กาย พร้อมนะ
มา
พร้อมแล้วเริ่มเลยนะกาย
ลูกแก้วแห่งปราชญ์ ช่วยมอบพลังให้แก่ผมด้วยเถิด
เป็นยังไงบ้างคะพี่กาย
ไม่เห็นอะไรเลยอะ อะไรกันเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนกับตอนที่พี่จับตำราเลยอะ
เป็นไปได้ไหมที่มันจะอยู่นอกขอบเขตการทำงานของลูกแก้วแห่งปราชญ์
หมายความว่ายังไงปราง
ตอนที่กายเพ่งสมาธิจับตำรา มันก็อ่านอดีตของสิ่งนั้นใช่ไหมล่ะ แต่ครั้งนี้ เราอยากเห็นอนาคต ลูกแก้วเลยบอกไม่ได้
ก็จริงนะ ฉันว่ามันอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าเวลาที่ฉันเห็นภาพในอนาคตเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นนิมิตเป็นห่วงๆแล้วฉันก็คาดเดาอะไรไม่ได้เลยอะ จะให้มานั่งเพ่งเหมือนตอนที่ดูอดีตเนี่ย ฉันก็คงทำไม่ได้อะ โทษด้วยนะทุกคน
ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ลอง ฮัลโหลครับด็อกเตอร์ ว่าไงนะครับ
ท่านแม่มีอะไรหรือเปล่าคะ ถึงให้ดร.นิพนธ์ตามพวกเรามา หรือว่า ท่านแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
แม่ไม่ได้เป็นอะไรหรอกลูก แม่แค่อยากคุยกับไลลา และกับทุกคน
น้าพินทรสมีเรื่องอะไรเหรอครับ
ตอนนี้แม่รู้ว่าไลลาและก็ทุกคน กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไข่มังกรก็ยังฟักออกมาไม่ได้ แถมมาริสา กับทิวาก็มาโดนจับตัวไปอีก แม่รู้ ว่าไลลาอยากจะหาวิธีฟักไข่มังกร เพื่อเอาน้ำตามังกรมารักษาแม่ไลลาอย่าเสียเวลากับแม่เลย สู้เอาไข่มังกร ไปช่วยมาริสา กับทิวาก่อนดีกว่านะลูก
ไม่ได้ค่ะ ถึงเราจะเอาไข่มังกรไปแลก แต่พวกมันก็ไม่ยอมปล่อยตัวน้าสากับพี่ทิวาอยู่ดีอะค่ะท่านแม่
ถ้าอย่างนั้น อย่างน้อย ลูกก็ไม่ต้องกังวลเรื่องรักษาแม่ เอาเวลาที่มีเหลืออยู่นี้ ไปหาทางช่วยมาริสาและทิวาก่อนเถอะลูก
ไม่ค่ะ เดี๋ยวพอไข่มังกรฟัก เราก็จะได้น้ำตามังกรมารักษาท่านแม่แล้วไงคะ
แล้วยังไงล่ะ ในเมื่อไลลาก็รู้อยู่แก่ใจ ว่ามังกรไม่มีน้ำตา ถึงไข่มังกรจะฟักออกมาได้ เราก็ต้องมาไขปริศนากันอีกว่าน้ำตามังกรคืออะไร จะเอามันมาได้ยังไง ล้มเลิกความตั้งใจ ที่จะรักษาแม่เถอะนะไลลา หากมันต้องทำให้ลูกหมดหนทาง แล้วก็เจอทางตัน ไลลา ปล่อยแม่ไป แล้วก็ไปสนใจ เรื่องหาวิธี ช่วยคนที่จะมีทางรอดมากกว่าแม่ อย่างมาริสาและทิวาก่อนเถอะลูก พอแม่รู้ ว่าอันธิกาคงไม่ยอมปล่อยสองคนนั้นง่ายๆ แต่แม่ก็เชื่อ มั่นว่าไลลาและทุกคน จะต้องหาทางจัดการ เอาความดีชนะความชั่วนั้นได้อย่างแน่นอนลูก
ไลลาคงทำตามคำที่แม่ขอไม่ได้หรอกค่ะ
ไลลา ไลลา
ไลลา ไลลา
เดี๋ยวผมไปเองครับ ไลลา
แจ็ค
ไลลา
จะให้ไลลายอมทิ้งท่านแม่ไลลาไม่เอาหรอกค่ะพี่แจ็ค เราพยายามกันมาตั้งเท่าไหร่แล้วอะจะให้ไลลาทำตามที่ท่านแม่พูด ไลลาไม่เอาค่ะ
ไลลา พี่เข้าใจไลลานะ
ไม่ใช่ว่าไลลาไม่รักนาสากับพี่ทิวานะคะ แต่มันต้องมีวิธีอื่นสิคะที่ไม่ใช่วิธีนี้ ไลลาสูญเสียท่านพ่อไปตั้งคนหนึ่งแล้ว ไลลาไม่ยอมเสียท่านแม่ไปอีกคนหรอกค่ะ
ไลลา
ท่านแม่สอนให้ไลลาเรียนรู้ที่จะมีหัวใจราชินี ไลลาก็พยายามเรียนรู้ แล้วก็ทำความเข้าใจมาตลอด แต่ถ้าเป็นราชินี แล้วมันต้องสูญเสียแล้วก็เจ็บปวดมากขนาดนี้ ไลลาไม่อยากเป็นแล้วค่ะ
ไลลา
ละครไลลาธิดายักษ์2ดูสดและดูออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
จะลายฝน บนทางที่เดินยังมืดมนก็พร้อมผจญแม้ผลจะเป็นเช่นไร ไม่ว่าจะกี่คมน้ำเกลื่อนบนหนทางจะใหญ่จะเล็กไม่สนจะก้าวไป ไม่เล็กและนะรู้เอาไว้เพื่อถึงจุดหมาย ฉันพร้อมลุย